ฮัลโหล สวัสดีนะคะวัน <coughs> เราก็มีวิธีการปลูกต้นไม้นะคะ ใครก็รู้ว่าต้นนี้เป็นต้นอะไรนะคะ มันเป็นต้นใหญ่ที่เราปลูกตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็ เวลาปลูกต้นนี้นะคะ แล้วก็ นี่มันจะมีเม็ด เม็ดมัน อันนี้จะเป็นเป็นเม็ด อ่า แก่แล้วนะคะ แล้วก็นี่เป็นเม็ด นี่สีเขียวเต็มหมดเลย แล้ว แล้วก็มันจะหลุดลงมาแล้วมันจะเติบโตเป็นต้นใหม่นะคะ นี่นี่เป็นต้นใหม่ของมัน หนึ่งต้นนะ นี่นี่ก็หนึ่งต้น แล้วทีนี้เราก็ เอาไปปลูกที่อื่น นี่นี่ก็มีนะ เรายังไม่ว่างนะคะ เราต้องตัดแต่งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็มีนะ นี่นี่ก็มี อืม นี่เป็นรากมัน รากมันจะขึ้นอีก ให้ดูต้นดอก มะลินะคะ ที่เมื่อวันก่อนเราปลูกนะคะมาเห็นไหมตอนนี้ก็สวยจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ ดู สุดยอดเลยนี่ แล้วก็รดน้ำ ที่วันก่อนเรามีวิดีโอที่ สอนวิธีการปลูกดอกมะลินะ ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะ โชว์ให้ทุกคนดูว่ามันยังอยู่โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะเอาดิน ขุดดินออกมา ดินที่เราซื้อที่ร้านต้นไม้นะคะ แล้วก็ผสมเข้าไป ผสมดินเข้าไป แล้วก็ใส่ดินเข้าไปในกระถางเลย เราจะปลูกเป็นช่องกระถางนะคะ เตรียมอุปกรณ์นี้มานะ อันนี้เป็น เป็นต้น นี่ได้เป็นดอก อ่า เป็นต้นเล็กๆนะคะ ที่มันขึ้นมาจากรากนะคะ เราดูสิ นี่ ขึ้นมาจากรากของมันนะคะ แล้วทีนี้เราปลูกมันก็อยู่แน่นอนนะคะ อ่า หลังจากที่เราดึงออกมาแล้วนะคะ เราก็เห็นว่ารากเต็มเลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็ทำวิธีการปลูกเลยค่ะ แล้วก็เตรียมดินใส่เข้าลงไปนะคะ แล้วก็รดน้ำลงไป แล้วก็ปลูกดินขึ้นมาอีก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เอามาตั้งไว้ที่ร่มเย็นนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็เราก็ดึงมาต้นนี้ สำหรับปลูกต้นไม้แบบนี้นะคะ มันจะมีสองแบบ แบบหนึ่งก็เป็น เขาจะเป็นรากมันขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ นี่รากมัน นี่รากมันใช่ไหม มันจะขึ้นมาแตกหน่อเป็นอย่างนี้ เห็นไหม แล้วก็เราก็ดึงออกมาเหมือนเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็เราปลูกนะคะ แล้วก็อีก อีกแบบหนึ่งก็คือ อ่า เม็ดแบบนี้นี่ เห็นไหม เม็ดแบบนี้มันแก่แล้วใช่ไหม แล้วก็มันหลุดลงมาที่ดินใช่ไหม หลุดมา หลุดมาที่ดิน แล้วก็มันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ค่ะ จะขึ้นมาเป็นต้นอย่างนี้นะ เล็กๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เราก็เอาไปปลูก แล้วก็เราดูแลดีนะคะ แล้วก็เรา อ่า ถูกวิธีนะคะ แล้วก็มันจะขึ้นดอกไม้มาเยอะไหม เยอะ แล้วก็สวยมากเลยค่ะ โอเค ตอนนี้ก็เราก็เตรียมดินมา ดินที่เรา เรา เราผสมก็คือดินเรา เราซื้อที่ร้านให้มันเร็วนะคะ แล้วก็มันมี อ่า มีปุ๋ยอะไรอยู่ข้างในอยู่แล้วใช่ไหม เราปลูกง่ายกว่า โอเคนะ ตอนนี้เราก็เริ่มมาปลูกกันเลยค่ะ ตอนนี้เราเตรียมดินมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ เอาใช้เข้าไป เอาลงดินเลย ดินให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วก็ รดน้ำลงไป เสร็จแล้วค่ะ สำหรับวิธีปลูก ดอกไม้ง่ายๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืม ทำตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ